สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ก็มาเจออู่ช่างเทพ รีแมพ นะครับ วันนี้ก็พามาดู การประกอบเครื่องข้อขาดมานะครับ นี่ก็ กำลังเช็ดล้างนะครับ นี่ก็ได้ระยะ clearance วางไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะมา วัดอ่า feeler gauge อีกอีกทีนะครับ นี่ก็มีเปลี่ยนผ้าเบรกครับ วันนี้ก็มาดูกันครับว่า จะเสร็จไปกี่ตัวนะครับ งานหน้าร้านก็มีค้างนะครับ งานเครื่องมีค้างครับ สนใจทำปั๊มหัวฉีดมาได้เลยนะครับ หรือ จะส่งมาต่างจังหวัดก็ยินดีรับทำครับผม อะไรครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เบรกวางแล้ว มั่วแล้วครับ ไม่ลงครับ ปัดมากับมือครับติดอะไรครับ โอ้โหโง่ครับ ติดน็อตมันบอกติดน็อต ประมาณนี้ครับ นี่เป็นงานประกอบเครื่องครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับอย่ามาลงคลิปมีสาระดีๆให้ดูอีกครับผมสวัสดีครับ